สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับ กลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรนั่นเองนะครับในคลิปนี้ครับเราอยู่กับตัวละครที่มีความสามารถที่คล้ายกันกับตัวใหม่นะครับซึ่งหลายๆคนที่อาจจะมองถึงตัวนี้นะครับผมนั่นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเก่งกว่าหรือด้อยกว่าตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่ะซึ่งมันจะไปตรงกับตัวของตัวเซโนนะครับผมนะเป็นดร X ดรเซโนนั่นเองนะครับซึ่งถามว่ามันตรงกับใครครับก็นี่เลยครับตรงกับท่านไอโอสโกนนะครับคือท่านไอของเรานั่นเองนะครับคือจะคล้ายๆกันเลยก็คือตรงความสามารถนะครับนะก็จะเป็นการเอ่อ stun สายพลังนะ stun ยกเลิกอมตะด้วย ซึ่งมันก็ อืมคล้ายกันนะครับผมเนาะแต่ว่าตอนนี้เซโน่เนี่ยเรื่องของทาง skill เนี่ยเขาแบบ ดูไม่มีอะไรมากเลย คือจริงๆคือแบบของเซโน่เนี่ยคือเน้นความสามารถอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าท่านอายเนี่ยนะครับผมนะคือนอกจากจากความสามารถเขาจะดีแล้วเนี่ยนะครับอมตะเขามี buff ให้นะครับผมนะมียกเลิกผลลัพธ์ด้านลบด้วยแล้วก็มีเพิ่มความแม่นยำทักษะนะครับส่วน skill โจมตีอ่าถึงแบบจะไม่ได้มีเยอะเท่าตัวของเซโน่นะครับแต่ก็มีครบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัว damage นะครับยี่สิบแปด เท่าแล้วก็ยกเลิกอมตะสี่วิแถมยกเลิก buff ด้วยซึ่งไอยกเลิก buff ตรงนี้นะครับผมเราก็เพิ่งถูกจะ buff ให้กับตัวเซนคู่นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้นะครับตัวท่านไอเนี่ยนะครับจะเก่งนะครับหรือจะอ่อนกว่าตัวเซโน่นั่นเองนะครับผมซึ่งเกียร์วันนี้ผมก็ใส่ให้แบบเอ่อน่าจะจัดเต็มครับก็คือมีโดนแน่นอนนะครับมีพลังโจมตีรวมมีลดแร่มีหลบ skill ทุกอย่างนะครับผมเนาะขาดแค่อัปเกรดธาตุเท่านั้นเองนะครับผมนะปกติแล้วท่านไอเนี่ยนะครับ damage เขาจะไม่ได้สูงมากอยู่แล้วนะครับถึงจะเป็นแบบไหวพริบก็เถอะนะครับแต่ว่าท่านไอเนี่ยจะเน้นทางฝั่งของการยกเลิกอมตะยกเลิก buff แล้วก็ เอ่อ buff อมตะความสามารถประมาณนี้สำหรับตัวท่านไอเนาะในเรื่องของ damage ท่านไอจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้เลยว่า damage ท่านไอเป็นยังไง นี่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 มา อยู่ทีมสองนะครับเดี๋ยวลองเล่น พี วี พี ด้วยวันนี้ นี่ skill เวอร์วังอลังการมากท่านไอนี่เราใส่ skill เบิ้ลไปครับก็จะใช้ skill หลายรอบหน่อย นี่โจมตีอ่ะสิบไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหม ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage อ่ะตีเข้าบอสประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ นี่โอเคประมาณนี้นะครับ คือ damage มันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถ้าใส่อัปเกรดธาตุเนี่ยก็จะอาจจะเห็นครึ่งหลอดได้นะครับสำหรับตัวบอสนั่นเองนะครับผมนะ มา มาดูความแม่นยำ skill กันนะครับ คือจริงๆแล้วตัวท่านไอเนี่ยเป็นเป็นตัวที่แบบผมชอบมาก ถ้าถามว่าชอบเพราะอะไร มันเท่ฮะ คือมันแปลกด้วย คือปกติตัวละครเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวคน เป็นตัวอนิเมะ เป็นแบบบาว เป็นแบบลายเฟนอะไรพวกเนี้ย แต่ท่านไอคือเข้ามาในรูปแบบของแบบดูดิ ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็นโครงกระดูกขนาดยักษ์พร้อมกับผ้าคลุมหวือหวา นี่แน่ หุย skill ดูแม่น หุย ทำไม skill ดูแม่น นี่แน่ หุย skill ดูแม่น skill ดูแม่นยังเลยอ่ะ เอาอีก เอาอีก buff รัวๆเลย นี่ buff buff โบ๊ะเฮ้ย ดูโดนทีละหลายตัวเหมือนกันนะ นี่แน่โอ้ยโอ้ยข้ามหลังไปด้วย เอ้ยเซนเอ้ย ท่านอาย ถ้าโดนประชิดโดนแบบ ถ้าโดนประชิดหน้าแบบนี้มันมีข้ามหลังด้วยเพิ่งรู้ นี่นี่นี่โจมตีโจมตี ขออีกสักที ตายซะแล้ว ปึ๊บ นี่ เห็นไหมเฮ้ย skill ดูแม่นนะ เออว่ะ skill ดูแม่นดีอ่ะเดี๋ยวไปดูใน พี วี พี ดีกว่านะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมมา ท่านอายครับ ช่วงนี้ใน พี วี พี เนี่ยนะครับ พวกสายพลังเนี่ยมีเยอะมาก เฮ้ย เปิดมาก็เจอเลยเหรอ ท่านอายเหมือนกันด้วย นี่เก้าดาว max โอ้ใส่เกียร์ดีด้วยท่านอายเป็นไง นี่นะครับ คือแบบหลายๆคนอาจจะแบบนึกถึงว่าเฮ้ย ตัวอย่างเซโน่เนี่ยมันเคยมีแบบตัวที่มันแบบคล้ายๆกันนี่หว่าอะไรเงี้ยที่เคยมาอะไรอย่างงี้นะครับ ก็นึกถึงตัวนี้เลยท่านอายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอเล่นนะครับกับทีมที่ โอ้โหแม่นยำธาตุปะเนี่ย อัปเกรดธาตุ โอ้โห ดีนะบาร็อกเขาไม่มีอัปเกรดธาตุเขามีสายพลังอยู่หนึ่ง สอง สามอ่ะสายพลังอยู่สามตัวนะเอาลองเล่นดูครับ สายพลังเขามีอยู่สามตัวเนาะ เดี๋ยวดูว่าท่านอายเรานะครับ จะช่วยทีมได้ไหมนะครับ จะ stun ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ เราปล่อยเราเราปล่อย ranger ไปก่อนนะครับเอ่อความสามารถต้องออกปฏิบัติการต้องปล่อยให้ อ่าปล่อยไว้ห้าวิอ่าห้าวิมันถึงจะออกเนาะ โอเคผมผมก็ลืมดู <laughs> อ่าไม่ติด มีติดบ้างไหมท่านอาย ปึ๊บ โอ้เขาติดอมตะสู้ว่ะ เขาติดอมตะสู้เราโอ้เพิ่มแร่กินโทกิ กินโทกิเพิ่มแร่เองก็เก่งไป โอ้เราโดนเพิ่มแร่แล้วตอนนี้ เราโดน combo เราโดนกินโทกิ โอ้ท่านนายเราโดนเพิ่มแร่ไม่ นี่แน่ ปั๊มขีปนาวุธแป๊บหนึ่งปั๊ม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 เพื่อความได้เปรียบ เอ่อรู้สึกว่าความสามารถเรายังไม่ได้เห็นเลยเออเห็นแล้วเมื่อกี้ติดแล้วติดแล้วติดแล้วอ่ะตอนนี้ในทีผมเนี่ยมีออกปฏิบัติออกปฏิบัติการแค่ตัวเดียวก็คือท่านไอนั่นเอง นี่แน่ เฮ้ย skill โจมตีก็ไม่ได้แย่นะ อืม อย่างน้อยเนี่ย damage ของตัวท่านไอเนี่ยมันไม่ได้เยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าเราหวังพึ่งนะครับยกเลิกอมตะที่เป็นจำนวนวิ แล้วก็มันสามารถยกเลิก buff ศัตรูได้ด้วยนั่นเองนะครับ การออกปฏิบัติการเนี่ยก็คือแบบเป็นเหมือนแบบตัวตัวแถมตัวตัวแถมตัวแถมอะไรประมาณนี้ อ่ะพัดกลับมาก่อนครับเพราะว่าไปยืนหน้าป้อมครับผมว่าสู้ไม่ไหวแน่เลย โอ้โหออกปฏิบัติการ โอ้ตายเรียบ <laughs> เรียบเลยทีมผม โหฝั่งตรงข้ามทำไมโหดขนาดนี้อ๋อเขาใช้กินโทกิกับคางุระคู่กัน ก็ว่าอยู่ปกติถ้างั้นแพ้ถ้าแพ้ปกติ เพราะว่าไอ้กินโทกิกับคางุระเล่นคู่กันนี่คือมันโหดอยู่แล้ว นะมันก็ไม่ไม่แปลกที่แพ้ครับผมก็ลืมดูลืมเช็คไปว่ามันมีคางุระกินโทกิด้วยคู่กัน เนี่ยอย่างเงี้ยทีมแบบคู่กันแบบเนี้ยคู่เทพแบบเนี้ยมันโหดครับ อ่ะเดี๋ยวขอแบบแต่เมื่อกี้มันจะชนะนะ <laughs> แต่เมื่อกี้เราเหมือนจะชนะแต่เราก็แพ้จนได้ โอ้โหมีรัดแอคแท็กอ่ะโอเคตัวนี้ไม่ได้สุดเท่าไหร่อืมกินโทกิกับคางุระอีกแล้วว่ะ ไม่อยากจะสู้เท่าไหร่เลยอ่ะเผื่อชนะ เมื่อกี้ก็เกือบชนะแล้วแต่ว่าไปไปยื้ออยู่หน้าป้อมเขานานเกินไปไง โอ้ช้างมา ตีเป็นไงท่านอาย ติดไปเลย skill เอ้ยกด auto ไม่ติดไม่นะ ท่านอายเราติดความสามารถด้วยเมื่อกี้ เอาสิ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  stun ท่านอาย stun หน่อย แต่ที่ผมเห็นเลยนะที่ชัดเจนที่สุดเลยนะ ก็คือเอ้ยนี่ stun ได้แล้วโอ้โหออกดีเหมือนกันนะรู้สึกว่าความสามารถจะติดดี อืมท่านอายแต่ที่สำคัญเลยก็คือท่านอายเนี่ยนะครับผมเนาะ buff อมตะแบบรัวๆยืน buff อมตะแบบรัวๆไม่เกรงใจใครเลย นี่เป็นไง ยืนอยู่เยอะอยู่นะท่านอายดูดิท่านอายยืนอยู่สองสามตัวตรงเนี้ยในขณะที่ตัวอื่นเริ่มตายแต่ท่านอายยังยืน buff อมตะของเขาแบบสวยๆอยู่ อ๋อท่านอายตายหมดแล้ว <laughs> เออยังยังชมนิดชมหน่อยนี่คือแบบตายเลยท่านอายเฮ้ย นอกจากตัวละครจะค่อนข้างเท่ ค่อนข้างแปลกตาแล้วคือแบบยังใช้ได้อีกเป็นไง นี่ที่ท่านในความคิดผมนะอ้าวทำไมล่วงล่ะในความคิดผมเนี่ยก็คือดีกว่าเซโน่เยอะ ท่านอายเนี่ยดีกว่าเซโน่เยอะในความคิดผมนะ อย่างน้อยเนี่ยมันแบบมัน skill โจมตีมันอาจจะไม่ได้แรงแต่ว่ามันล้างอมตะล้าง buff ได้แล้วก็ทางฝั่งของอ่า skill buff นะครับมันก็มีอมตะด้วยนะ แล้วก็แบบมันก็สำคัญนะอมตะเนาะถึง skill จะไม่แม่น skill จะแบบไม่แรงอย่างเงี้ยแต่มี buff อมตะมาช่วยถือว่าดีครับแถมได้ความสามารถดีด้วยนะครับเป็น stun ผ่านสายพลังเลยนั่นเอง สำหรับใครที่แบบเจอสายพลังเยอะๆเจอแบบเจอสายพลังบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วอยากจะป่วนสายพลังเนี่ยเราก็เลือกได้ครับเป็นท่านอายก็ได้นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ธาตุน้ำเหรอธาตุน้ำแรงๆ damage แรงๆก็มี อ่าตัว เทนกะใช่ไหมเทนกะแล้วก็จะมีคางุระนี่แหละแต่คางุระ damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้นถ้าไม่ใช่เก้าดาว max นั่นเอง คือตัวอะไรก็ตามแบบเก้าดาว max มันก็มักก็มักจะเก่งอ่ะอืมแต่ถ้าแบบเป็นระดับ hyper max เก้าดาวอะไรเงี้ยนะครับมันมักจะแบบไม่เก่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับนะแต่บางตัวเนี่ยนะก็ต้องแบบเก้าดาว max จริงๆมันถึงจะเก่ง โอ้เราดูเลยเราเจอ แต่ละทีมนี่คือแบบโอ้โหเจอท่านไออีกแล้วโอ้โหทีมเดิมนี่หว่า <laughs> โอ้เขาเอาท่านไอมาป่วนเว้ย เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะมีคนทำท่านไอเก้าดาว max อยู่หลายคนเหมือนกันแล้วก็แบบเอาวนเวียนมาเล่นก็บ่อยนะครับเพราะว่ามัน stun สายพลังได้ช่วงนี้เนี่ยสายพลังอย่างกินโทกิแล้วก็ยมทูตแล้วก็ เอ่อบาวช้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับการที่เราใช้แบบออกปฏิบัติการเพื่อส่งผลกระทบต่อ ranger โดยตรงเลยเนี่ยมันทำให้ดูดีขึ้น ทีมนี้บอสมืดเขามีอัปเกรดธาตุโอเค กินโทกิเขามีปล่อยตัวเร็วอัปเกรดธาตุโอเคเขาแบ่งเขามีแบกอยู่สองสองสามตัว หวังว่าจะชนะได้นะเขาเก้าดาว max สามตัวเองอะเอ้า ทำไมบอกไม่เสถียรนะ ไอดีนี้โดนแบนแน่เลยใช่ไหม เอ๊ะ ไอดีนี้โดนโดนแบนไปแล้วเหรอ แสดงว่าโดนสอยไปแล้วถ้าเป็นแบบนี้คือโอกาสที่แบบถ้าเราตีแบบนี้แล้วมันแบบแล้วมันหายแล้วมันขึ้นแบบเมื่อกี้ ก็คือหนึ่งคือลีกคือเขาหลุดจากลีกไปสองก็คือเออเขาโดนแบนอันนี้คือเป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็นสองรูปแบบที่เกิดขึ้นนะครับเวลาเราจะตีใครแล้วแบบมันตีไม่ได้แบบนี้มันขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับทั้งๆที่ขนนกเรายังเต็มอยู่อะไรพวกนี้นะครับก็คือจะเป็นประมาณนี้นะ หรือแบบเป็น ไอ ดี ที่แบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นตีไม่ได้ ทีมนี้มีสายพลังสามตัวโอ้โหมีกินโทกิกับคังกุระอีกแล้ว เรมเก้าดาว max โอ้โหเรมเรมใส่แว่นของเอ่อซิกเนี่ยตายยากมากไม่สู้ เล็มกับแว่นของซีกนี่คือตายยากมากบอกเลยใช่แว่นของซีกไหมใช่แหละเกียร์ชิ้นเมื่อกี้ โอ้โหแล้วทำไมมาร์ทสามผมเจออะไร ขนาดนี้ <laughs> นี่มาร์ทสามผมต้องเจอทีมโหดขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหดูดิเก้าดาว max แบบเต็มทีมเลย ผมเก้าดาว max แค่สองตัวเองนะ เอ่อทีมนี้เหรอมีอัศวินมียมทูต เฮ้ยมีเซนคูด้วยอ่าเซนคูโดนปรับมาแล้วนะครับก็ไปดูคลิปรีวิวกันได้ อ่ะทีมนี้แหละสายพลังหลายตัวหน่อยมาสู้ มาดูซิว่าท่านอายจะสามารถสู้ได้ไหม เอาเลยอ่ะออกมาอย่างน้อยครับติด buff อมตะให้ทีม บอยกินโทกิ stun ไปแล้ว ท่านอาย buff อมตะ คือสังเกตง่ายๆอ่ะคือท่านอายเขาจะแบบมี มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการใช้ skill เวทวงเวทแบบโคตรใหญ่อ่ะ <laughs> พอวงเวทมันใหญ่ปั๊บเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเออท่านอายเนี่ยนะครับเขาแบบ buff skill อยู่หรือเขาทำอะไรอยู่ประมาณนี้เนาะ โอ้ผมโดนใบอ่ะโอ้ยเซนคูใบดียัง ผมโดนใบทุกคนผมโดนเซนคูใบสายไหวพริบ โอ้แย่แล้วแบบนี้ แย่แล้วท่านอาย buff อมตะสู้ไม่กลางบาเรีย โอ้โดนใบโอ้ ใครอะของเลมหรือเปล่าอ๋อเลมกับเซนคูช่วยกันโอเคทีมนี้เข้าใจแล้ว นึกว่ามีเซนคูตัวเดียวแต่ก็คือเขาใช้เลมกับเซนคูสู้กันนั่นเองสู้กันอะไรคู่กันนะครับนะ นี่เป็นไงท่านอายเรา ท่านอาย buff อมตะหน่อยสิอ๋อท่านอายโดนใบอยู่ <laughs> เฮ้ยใช้เลมคู่กับ เซนคู คือแบบใบรัวมากอ่ะสองตัวช่วยกันอ่ะ คือมีโอกาสที่จะแบบใบศัตรูได้เป็นสองเท่าเลยอ่ะเฮ้ยอย่างดีอ่ะเอาเราอยู่มาสองเหรอ โอเค เฮ้ยดีอ่ะเออดี คือแบบใช้สองตัวแล้วแล้วขนนกเราหมดหรือขนนกเรามีเนี่ย ขนนกเราบั๊กอีกแหละ เขาใช้คู่กันเลยนะครับก็คือเลมใช่ไหมเลมก็ใบ ไหวพริบ แล้วก็เซนคูก็ใบไหวพริบเหมือนกันโอ้โหใช้สองตัวแล้วคือแบบ โอกาสเป็นสองเท่าอ่ะในการแบบ อ่าในการใบ้ศัตรูโอกาสมันสองเท่าเลยถ้าเราใช้สองตัว อ่ะโอเคสำหรับตัวท่านไอครับวันนี้ก็สรุปสั้นๆครับถ้าใครได้ความสามารถที่ดีกว่านี้อย่างเช่นอาจจะเป็น light attack อะไรพวกนี้นะครับเนาะตัวท่านไอเนี่ยผมว่ายังเก่งกว่าตัวเซโน่เยอะนะครับผมว่าเซโน่เนี่ยยังยังเป็นรองครับจริงๆคือเซโน่เนี่ย skill เขาจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แล้วก็แบบ skill ก็ skill buff ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะสำหรับตัวเซโน่แต่ผมว่าท่านไอเนี่ยดูมีประโยชน์กว่าเยอะนะครับอันนี้คือพูดกันตรงเลยว่าท่านไอดูมีประโยชน์กว่าเยอะครับทั้งแบบ buff ที่เป็นอมตะเองนะครับแม่นยำ skill เองแล้วก็ เอ่อพลังโจมไอ skill โจมตีที่เป็น damage แล้วก็ยกเลิก buff ทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยตัวเดียวมันดูรับจบกับทุก buff เหมือนกันนะครับมันดูแบบเคลียร์ศัตรูให้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็แน่นอนครับเมื่อกี้ที่เห็นครับ buff อมตะแบบรัวๆถ้าเราใส่ skill เบิร์นให้นั่นเองนะครับผมนะอ่ะถ้าใครแบบยังไม่มีเซโน่เนี่ยแล้วอยากจะได้แบบตัวที่แบบคล้ายๆเซโน่มาเล่นนะครับก็แนะนำให้เอาท่านไอมาเล่นนะครับผมนะแต่ว่าเกียร์ก็ต้องดีนิดนึงเพราะท่านไอเนี่ยแร่มันพันแปดเลยแร่ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับท่านไอนั่นเองนะครับอ่ะลองเอากลับมาเล่นกันได้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์จะไม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย